แยกเสียงเพลงออกจากคลิปทำได้ง่ายๆ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาดูวิธีการแยกเสียงเพลงออกจากคลิปกันเนาะ ซึ่งอาจจะเป็นคลิปเพลงสั้นๆ เพียงแค่ สิบห้า วิ หรือเป็นคลิปเพลงต่างๆที่เราไปเอามาจากนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วเราต้องการจะแยกเสียงเพลงนั้นออกเพื่อที่จะเอาเสียงเพลงนั้นมาใส่กับคลิปใหม่นั่นเอง ซึ่งวิธีการก็ง่ายๆเลยให้เรานะคะ เตรียมคลิปที่มีเสียงเพลงเสียงนั้นไว้ จากนั้นให้เราไปดาวน์โหลดแอปตัวนี้มาเป็นแอป แคปคัท นะ ซึ่งเราก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store Play Store เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ กดแตะเข้าไปที่ Play Store จากนั้นกดไปที่คำว่าค้นหาและพิมพ์ตามน้ำได้เลยนะคะ เนี่ย แคปคัท จากนั้นก็กดติดตั้งกดเปิดแอปได้เลยค่ะ ปั๊บ จากนั้นให้เรามาที่หัวข้อคำว่าแก้ไขด้านล่างซ้ายมือนะ และก็กดไปที่คำว่าโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ตัวนี้ กดแตะเข้าไป จากนั้นก็ นำเข้ารูปภาพหรือว่าคลิปที่เราต้องการจะนำมาตัดนะคะทุกคน ไม่ใช่คลิปที่ต้องการจะแยกเสียงนะ คลิปที่เราจะนำมาใส่กับเสียงที่เราจะแยก ของน้ำก็จะเป็นคลิปตัวนี้ อ่า กดเพิ่ม จากนั้นค่ะให้เรากดไปที่คำว่าเพิ่มเสียง เพิ่มเสียง และให้เรานะคะปัดตัวนี้ไปซ้ายมือ และก็ไปที่คำว่าแยก ไปที่คำว่าแยก จากนั้นมันก็จะนำเข้าสู่อัลบั้มของเรา ซึ่งก็ให้เราหาคลิปเพลงคลิปนั้น อ่า กดแตะเข้าไปที่คลิปนั้น แล้วก็กดแยกและเพิ่มเสียง นี่ มันก็จะถูกแยกเสียงเพลงออกจากคลิปไปเป็นที่เรียบร้อย และเสียงเพลงดังกล่าวก็จะมาอยู่ที่คลิปที่เราต้องการจะใส่เสียงเพลงนั่นเอง เห็นไหมคะ ง่ายๆเลย จากนั้นก็ให้เรากดคำว่าส่งออกมุมบนขวามือได้เลยค่ะ และก็รอให้อัปโหลดถึง หนึ่งร้อย ก็รับวิดีโอดังกล่าวนี้ไปใช้งานได้เลย โอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ